เรามีอดีตข้าราชการบุคคลสำคัญท่านหนึ่งครับซึ่งผมก็ติดตาม คนคนนี้มาตลอด <laughs> ด้วยด้วยใจ มุ่งมั่นปรารถนาที่จะเห็นมวลมหาประชาชนรับชัยชนะสักทีหนึ่ง ขอเชิญคุณฟองสนานจามรจันทร์ อดีตข้าราชการกรมน้ำมันสำนักนายกรัฐมนตรีครับ
ค่ะแฟนๆเยอะนะคะ ก็ ในชีวิตดิฉันเนี่ยเป็นอดีตข้าราชการแล้ว เล่าให้ฟังว่าสองสถานภาพหนึ่งดิฉันเป็นข้าราชการสองดิฉันเป็นสื่อมวลชน คือบางทีมันก็ขัดแย้งกันในหน้าที่การงานจนดิฉันถามว่าข้าพเจ้าเป็นอะไรระหว่างข้าราชการกับเป็นสื่อมวลชน นะคะก็ขัดแย้งในตัวเองมาตลอดแต่ในที่สุด ขอบอกเพื่อนข้าราชการสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครเอาไปจากเราได้คือศักดิ์ศรีของการเป็นข้าราชการ เงินเท่าไหร่ก็ซื้อเราไม่ได้
เดี๋ยวแนะนำชื่ออยู่หลังเวทีแล้วเดี๋ยวท่านกำนันขึ้นมา
อย่างมากก็แค่ย้าย
แนะนำว่ามีมีท่านใดบ้าง
ไม่กลัวนะคะดิฉันเคยถูกย้ายไปอาจารย์พ่อแม่ที่ชัยภูมิมาแล้ว เคยถูกย้ายไปหนองบัวลำพูมาแล้ว พอเวลาผ่านพ้นไปการถูกนักการเมืองรังแกมันเป็นเกียรติกับวงตระกูล ข้าราชการที่ยอมนักการเมือง นะคะไปยอมในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไปสิ่งยอมในสิ่งที่ฝืนใจตัวเองไปยอมในสิ่งที่เป็นการทรยศต่อวิชาชีพและหน้าที่นะคะยอมตายดีกว่ายอมตกงานดีกว่า ลุกขึ้นเถิดข้าราชการลุกในอันที่จะปกป้องเกียรติภูมิของข้าราชการมันซื้อไม่ได้ นะคะมันมันเป็นความภาคภูมิใจที่สุดดิฉันยกตัวอย่างง่ายๆนะคะดิฉันถูก บางทีนักการเมืองบางคนเนี่ยไม่ได้ลงจากดอยเลยสั่งย้ายดิฉันแล้ว นะคะชนะเลือกตั้งมายังไม่ลงจากดอยยายฟองสนานต้องหยุดจัดรายการหารู้ไหมล่ะนั่นแหละคือการ เพิ่มเกียรติภูมิให้กับพวกเรา พอดิฉันเดินเข้าสภาเดินเข้าทำเนียบทุกคนเรียกป้าฟองป้าฟองหมดเพราะฉะนั้นอะไรที่ถูกต้องทำให้เขานะคะเพราะว่าเขาเป็นผู้บังคับบัญชาที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่อะไรที่ไม่ใช่อย่ายอมเด็ดขาดถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สี่สิบแต่เราคือข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกคน ขอบพระคุณมากค่ะ เออแล้วก็จำเป็นก็มาเป็นโหรนะคะจะได้มีอาชีพสำรองขอบคุณค่ะ
เราไม่ ไม่ให้ความหวังอะไรกับพวกเราบ้างเลยครับ
ค่ะให้ความหวังนะคะความหวังเรื่องดวงเมืองดิฉันบอกตั้งนานแล้วว่าพระสยามเทวาธิราชไม่เคยแพ้ ดวงเมืองของพวกเราตั้งสถาปนาขึ้น ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่ นาทีเป็นดวงเมืองที่ไม่เคยแพ้มาตลอด อริราชศัตรูปัญหาอุปสรรคมาแค่ชั่วครั้งชั่วคราวถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไป ไม่ต้องกลัวนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบอกให้ทราบนะคะตอนนี้โค้งสุดท้ายของการที่ดวงเมืองแตกคราวนี้แล้วโค้งสุดท้ายแล้วมวลมหาประชาชนจะเริ่มเข้มแข็งตั้งแต่วันหลังวันเกิดดวงเมืองคือ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ แล้วพวกเรา ประชาชนทั้งประเทศจะกอดคอกันฟันฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปประชาชนคนของกรุงรัตนโกสินทร์จะเข้มแข็งมากมากในปีนี้วันเกิดดวงเมืองปีนี้ถึงวันเกิดดวงเมืองปีหน้าซึ่งเราจะเข้าสู่ยุคใหม่แล้ว ช่วงนี้มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่าน สิ่งที่ต้องระวังคือการเสียเลือดเนื้ออย่างวันนี้ แล้วมันจะเริ่มตั้งแต่วันที่หกเมษายนเป็นต้นไปการทะเลาะกันรุนแรงมากขึ้นแต่ในที่สุดให้กำลังใจตัวเองพระสยามเทวาธิราชและดวงเมืองไม่เคยแพ้ และผ่านพ้นปีนี้ไปได้นะคะปีนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราจะเข้าสู่ยุคใหม่สดใสกว่าเดิมค่ะข้าราชการก็จะหน้าใสประชาชนก็จะหน้าใสเรายืนอยู่กลางกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อปีหน้าวันเกิดดวงเมืองเราจะไม่รู้เลยว่าเราผ่านพ้นมาได้ยังไงให้กำลังใจกับคนไทยทุกคนค่ะ
ครับขอบคุณครับ